ชาวกุมภ์ค่ะดวงความรักประจำวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนะคะ คุณได้อัศวินถือถ้วยนะคะ ส่วนเขาเป็นสามดาบ ไพ่ทั้งสองใบเนี่ยขึ้นมาในตำแหน่งที่กลับหัวนะคะ บ่งบอกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณก็น่าจะมีเรื่องราวทะเลาะกันนะคะทำให้เกิดความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คุณอาจจะถอนตัวไปแล้วนะคะ แล้วก็เขาก็อาจจะมีความเจ็บปวด แต่ไหนก็ตามเมย์มองว่าในวันนี้เนี่ยพลังงานความสัมพันธ์เนี่ยน่าจะพร้อมแล้วที่จะได้เคลียร์ใจนะคะ เพราะว่ามีไพ่ you are ready แล้วก็ retreat เข้ามา บ่งบอกว่าเรื่องที่มันเคยเกิดขึ้นมันผ่านไปแล้ว สามดาบก็ขึ้นมากับหัวแล้วด้วยนะคะ ดังนั้นก็ควรที่จะลองให้โอกาสกันนะคะ you are ready คุณทั้งคู่ก็มีความพร้อมนะคะเอ่ออาจจะให้เวลากันมาระยะหนึ่งพอสมควรแล้วแหละนะคะ กับข้อขัดแย้งตรงนี้ ก็เมื่อพร้อมแล้วก็ควรที่จะเริ่มคุยกันได้เลยนะคะ เพราะว่าแนวโน้มที่มันจะยังปรับความเข้าใจกันได้มันยังมีอยู่สูงอะนะคะ retreat อะนะหมายถึงการที่ว่าสามารถที่จะกลับมาเริ่มกันใหม่ หรือว่าใช้เวลาร่วมกันนะคะ